สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโฉมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำวิเศษกันค่ะ มาดูนะคะว่าคำวิเศษมีกี่ชนิดนะคะ หมายถึงอะไรและหน้าที่ของคำวิเศษใช้อย่างไรบ้างในรูปประโยคนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะคำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำอื่นค่ะ ทำหน้าที่ขยายคำอื่น คำอื่นในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือคำนามคำสรรพนามคำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกัน นั่นก็คือคำวิเศษสามารถทำหน้าที่ขยายคำอื่น ก็คือทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนามคำวิเศษด้วยกันและคำกริยา ให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูนะคะว่าคำวิเศษเราแบ่งออกเป็นกี่ชนิด คำวิเศษแบ่งออกเป็น 10 ชนิดค่ะเด็กๆ ชนิดที่ 1 นะคะ ฟังเสียงคุณครูออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะลูก ชนิดที่ 1 ลักษณะวิเศษ ชนิดที่ 2 กาลวิเศษ ชนิดที่ 3 สถานวิเศษ ชนิดที่ 4 ประมาณวิเศษ ชนิดที่ 5 ประติเศษวิเศษ นักเรียนสังเกตคำว่าประติเศษ จะเขียนสะกดไม่เหมือนคำว่าปฏิเสธที่แปลว่าไม่นะคะลูก ชนิดของคำวิเศษชนิดที่ 5 นี้อ่านว่าประปรอะประ ติเศษ เศษตัวนี้คือสระเอสบรสีทอทงนะคะ เป็นคำจำเพาะค่ะ อ่านออกเสียงว่าประติเศษวิเศษไม่ใช่ปฏิเสธวิเศษนะคะ ใครออกเสียงว่าปฏิเสธวิเศษคือออกเสียงผิดทันที ต้องออกเสียงว่าประติเศษวิเศษค่ะ มาดูชนิดที่ 6 นะคะ ประติชยาวิเศษค่ะ ชนิดที่ 7 นิยมวิเศษ ชนิดที่ 8 อนิยมวิเศษ ชนิดที่ 9 ปริชาวิเศษ และชนิดที่ 10 ชนิดสุดท้าย ประพันธวิเศษนะลูก คำวิเศษแบ่งออกเป็น 10 ชนิดนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชนิดที่ 1 คืออะไรใช้ยังไงนะคะ เรามาดูชนิดที่ 1 กันนะคะ ลักษณะวิเศษ ลักษณะวิเศษก็คือคำวิเศษบอกลักษณะ บอกชนิด บอกสี บอกขนาด บอกสันฐาน บอกรส บอกกลิ่น บอกเสียง ความรู้สึกต่างๆ เช่นคำว่าสูง ผอม ร้อน เย็น เล็ก ใหญ่ หอม เหม็น หวาน เค็ม กลม รี แบน นะคะ เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น น้องวิ่งเร็ว ดอกมะลิมีกลีบสีขาว แก้วใบใหญ่หล่นแตก นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนะคะ ลักษณะวิเศษจะบอกลักษณะบอกชนิด บอกสีบอกขนาดนะคะ บอกรสบอกกลิ่นบอกความรู้สึกต่างๆ น้องวิ่งเร็วนะคะ บอกลักษณะว่าวิ่งยังไงวิ่งเร็วนะคะ วิ่งอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ได้ชักช้า ดอกมะลิมีกลีบสีขาวบอกสีไงคะลูก แก้วใบใหญ่หล่นแตก ใบใหญ่มีแก้วมีลักษณะเป็นใบใหญ่โตนะคะ และหล่นแตก คำเหล่านี้นะคะ เรียกว่าลักษณะวิเศษอย่าลืมนะคะ บอกลักษณะบอกชนิด บอกสี บอกขนาด บอกสันฐาน บอกรสบอกกลิ่น บอกเสียง บอกความรู้สึกต่างๆนะคะ อย่าลืมกันนะคะเด็กๆ ผ่านไปแล้วกับชนิดแรกนะคะ อาจจะยากนิดนึงไม่ยากหรอกค่ะลูกทบทวนบ่อยๆก็เข้าใจเองนะ มาดูชนิดที่2กันค่ะ กาลวิเศษนะคะ กาลวิเศษกอไก่สระอาลอลิงการ ตัวนี้คือการเวลานะคะลูก กาลวิเศษก็คือคำวิเศษบอกเวลา เพราะคำว่าการมาแปลว่าเวลานะคะ บ่งบอกถึงเวลา ฉะนั้นวิเศษตัวนี้คือบอกเวลาทั้งในอดีตและปัจจุบันเลยค่ะ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีคำว่าก่อน หลัง เดี๋ยวนี้ ภายหลัง หรือขยายบอกเวลาไปว่าพวกช่วงเช้า สาย บ่าย เย็นเป็นต้น เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ พี่ไปโรงเรียนสาย สงสัยพี่ตื่นสาย ก็เลยไปโรงเรียนสาย ไปโรงเรียนสายไม่ดีนะคะลูก เดี๋ยวครูจะทำโทษได้นะคะ แล้วก็เรียนไม่ทันเพื่อนนะมาดูตัวอย่างที่2 เธอต้องไปหาเขาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็คือปัจจุบันนี้ ตอนนี้ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ บ่งบอกเวลาณขณะนี้เดี๋ยวนี้ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันเรียนพิเศษช่วงบ่ายนั่นเอง นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนะคะ อย่าลืมกาลวิเศษกอไก่สระอาลิงการตัวนี้คือเวลาฉะนั้นดังนั้นก็จะแปลว่าวิเศษบอกเวลาทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงเวลาเช้าสายบ่ายเย็นด้วยนะคะลูก ชนิดที่3นะคะ เรามาดูสถานะวิเศษ สถานะวิเศษ สถานก็คือสถานที่นั่นเองลูก ก็คือคำวิเศษบอกสถานที่เองนั่นเอง จะมีคำว่าใกล้ อยู่ใกล้ๆ ใกล้ชิด ใกล้ชิดกัน ใกล้ๆ อยู่ไกล ไกลห่างออกไปนะคะ บนล่างเหนือใต้ซ้ายขวาเป็นต้น เรามาดูตัวอย่างนะคะ พี่เดินหน้าน้องเดินหลังก็คือเดินตามหลังเดินข้างหลังนั่นเองบ้านของฉันอยู่ไกลมาก ก็คือไกลปืนเที่ยงอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่ไกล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 แสนไกลนะลูก น้องนอนอยู่ข้างบน แปลว่าตอนนี้คนพูดอาจจะอยู่ข้างล่าง อยู่ห้องใต้ดิน หรืออยู่ในครัวนะคะ บอกว่าน้องนอนอยู่ข้างบนนะคะ บอกหน้าบอกหลัง บอกใกล้บอกไกล บอกบนบอกล่าง นี่คือสถานวิเศษก็คือบอกสถานที่นั่นเองค่ะลูก ค่ะเรามาดูชนิดที่ 4 กันนะคะ ประมาณวิเศษนะคะ ประมาณวิเศษ ก็คือคำวิเศษบอกจำนวนหรือบอกปริมาณนั่นเอง เช่น 1 2 3 มากน้อยบ่อย ครั้งหลายครั้งบรรดา หรือลำดับที่ 9 ลำดับที่ 10 อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ประมาณวิเศษก็คือบอกจำนวนหรือปริมาณ เช่น เขากินจุ แปลว่ากินจุมาก อาจจะกินข้าวประมาณ 2-3 จานเลยนะคะ คือกินจุมากนะคะ 2. แม่เลี้ยงแมวหลายตัวนะคะ ก็คือมากกว่า 1 นั่นเองนะคะ บอกปริมาณนะคะ บอกจำนวน เขาไปเที่ยวบ่อย แปลว่าส่วนมากอยู่บ้านไม่ติดเลยลูก ออกไปข้างนอกตลอดเลยไปเที่ยวบ่อยในช่วงนี้ออกไม่ได้เนาะ เที่ยวทิพย์ไปก่อนเนาะ สถานการณ์โควิด <laughs> นะคะ ประมาณวิเศษก็คือบอกจำนวนและบอกปริมาณนะคะ เด็กๆ เรามาดูชนิดที่ 5 ต่อกันเลยนะคะ นักเรียนจะต้องออกเสียงให้ถูกนะลูก ออกเสียงว่าประติเศษวิเศษ ประติเศษวิเศษ นั่นก็คือคำวิเศษแสดงความปฏิเสธนั่นเองนะคะ คือปฏิเสธไปเลย หรือไม่ยอมรับ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ มิใช่ ไม่ได้ หาไม่ได้ เป็นต้นนะคะคำว่าปฏิเสธต้องมีคำว่าไม่อยู่แล้วค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาไม่ทำการบ้านส่งครู ตายแล้ว คนที่ไม่ทำการบ้านส่งครูจะมีคะแนนไหมเนี่ย นักเรียนอย่าเลียนแบบตัวอย่างนี้เนาะ นักเรียนต้องทำนะ การบ้านต้องฝึกทำเองด้วยนะ อย่าให้ผู้ปกครองทำให้นะ ฝึกทำเองจะได้เก่งๆนะคะ แล้วก็มีงานส่งคุณครูด้วยเรามาต่อค่ะ ตัวอย่างต่อไป ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ของเธอ มันไม่ใช่ของเธอ มันเป็นของฉัน เธอจะไม่มีสิทธิ์มายุ่งนะ ตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นของฉันนะคะคำว่าไม่ใช่ก็คือการปฏิเสธนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้าย ฉันยังไม่ได้ออกจากห้องเลยนะคะคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ใช่คำว่าไม่ต่างๆเนี่ยค่ะ คือปฏิเสธวิเศษ เป็นคำวิเศษแสดงความปฏิเสธนั่นเอง หรือแสดงความไม่ยอมรับในสิ่งนั้นๆนั่นเองค่ะ เรามาต่อชนิดที่ 6 กันเลยนะคะ ปฏิชยาวิเศษ ปฏิชยาวิเศษนะคะ ก็คือคำวิเศษใช้แสดงการขานรับ คือการโต้ตอบการกล่าวขานรับโต้ตอบกลับไปกลับมานะคะ มักจะมีคำว่าครับ ผู้หญิงก็ค่ะ ขอรับ จ๋า จ้ะ เป็นต้นนะคะ ก็คือการแสดงการขานรับหรือการโต้ตอบการกล่าวขานรับนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เธอมาหาครูหน่อยสิจ๊ะ นะคะ ตัวอย่างต่อไป ผมขอไปเที่ยวนะครับ พ่อกลับมาแล้วค่ะ พ่อกลับมาแล้วคุณพ่อเลิกงานกลับมาเปิดประตูเข้าบ้านมาคุณพ่อก็ทักทายด้วยกัน ว่าพ่อกลับมาแล้วค่ะ พ่อกลับมาแล้วอย่างนี้นะคะ ก็คือประติชยาวิเศษก็คือการแสดงการขานรับ การโต้ตอบในการกล่าวขานรับนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะลูกมักจะมีคำว่าครับ ค่ะจ๋าจ้ะขอรับนะคะคำเหล่านี้เจอในรูปประโยคก็จัดเป็นประติชยาวิเศษนะคะ ชนิดที่7แล้วค่ะ คำนี้โผล่มาบ่อยเนอะคำสรรพนามก็มีนะคะ มีหลายๆคำเลยนะคะ อ่านออกเสียงให้ถูกนะลูก นิยมะวิเศษ นิยมะวิเศษก็คือบอกความชี้เฉพาะ บอกความชี้เฉพาะ เป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะเจาะจงลงไป มักจะมีคำว่านี้ นั่น โน่น ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอน เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ฉันเองเป็นคนทำ คำว่าเองนะคะ ฉันเองนะคะ บ่งบอกว่าตัวฉันนี่แหละ ตัวฉัน ฉันเอง ฉันคนเดียวเลย ฉันเป็นคนทำ บ้านโน่น บ้านโน้น บ้านนี้ บ้านนั้น ปลูกต้นไม้ บ่งบอกเลยค่ะว่าชี้เฉพาะเป็นบ้านหลังนั้น บ้านหลังโน้น บ้านหลังโน้นนะคะ ปลูกต้นไม้ อาจจะปลูกเป็นรั้วบ้านหรือข้างบ้านนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ชายคนนั้นเป็นคนต่างชาติ บ่งบอกเลยว่าชี้ไปที่ชายคนนั้น หรือกำลังจะพูดถึงชายคนนั้นกล่าวถึงชายคนนั้นว่าชายคนนั้นแหละ คนนั้นคนคนนั้นเลยเป็นคนต่างชาติ ชี้เฉพาะลงไปนะคะ เป็นคำพิเศษบอกความชี้เฉพาะลงไป มักจะมีคำว่านี้คำว่านั่นคำว่าโน่นคำว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าเองก็หมายถึงฉันเอง ตัวฉันเอง เธอเอง ฉันเอง ประมาณนี้ค่ะ หรือคำว่าแน่นอนนะคะคำว่าแน่นอนก็คือบ่งบอกลงไปว่าทำสิ่งนี้แน่นอนนะคะ เจออยู่ในรูปประโยคจัดเป็นนิยมวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปนะคะ ชนิดที่8อนิยมวิเศษ อนิยมวิเศษก็คือบอกความไม่ชี้เฉพาะคำว่าอะอยู่ข้างหน้าแปลว่าไม่ นั่นคือบอกความไม่ชี้เฉพาะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ กล่าวภาพรวมๆมักจะมีคำว่าใด คำว่าอื่นคำว่าไหนคำว่าอะไรคำว่าใครฉันใดนะคะ แต่อนิยมวิเศษนะคะ ต้องจำไว้ว่าพูดอะไรกล่าวอะไรไปลอยๆ โดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง แต่ไม่ต้องการคำตอบ นักเรียนดูปลอสีแดงบนหน้าจอนะคะ ครูปลอไว้ให้ เป็นการกล่าวภาพรวมไม่ชี้เฉพาะและเป็นการอาจจะเป็นการถามหรือการกล่าวลอยๆไปที่ไม่ต้องการคำตอบนะคะตัวอย่างเช่นเมนูอะไรฉันก็กินได้หมดแหละจะกินกะเพราส้มตำข้าวผัดแหนมข้าวผัดแฮมได้หมดเลยไม่ได้บ่งบอกไม่ได้เจาะจงเป็นเมนูอะไรฉันก็กินได้หมดจะเป็นน้ำเป็นแห้งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นผัดไทยผัดหมี่ได้หมดเลยนะคะนี่คือกล่าวรวมๆแล้วก็ไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะเธอจะไปเมื่อไหร่ก็ได้หมายความว่าอาจจะไปเที่ยวหรือไปเที่ยวบ้านฉันไปเที่ยวบ้านสวนเธอจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นพรุ่งนี้เป็นเดือนหน้าหรือเป็นเดือนไหนหรือเป็นวันไหนนะคะกล่าวโดยรวมๆไม่ชี้เฉพาะนะคะแล้วก็ไม่ต้องการคำตอบ ตัวอย่างต่อไปนะคะฉันจะใส่เสื้อตัวไหนก็ได้จะเป็นเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นสีไหนก็ได้ไม่ได้เจาะจงไม่ได้ระบุแค่บอกว่าเสื้อนะคะอาจจะเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตคอกลมคอวีได้หมดเลยค่ะนี่คืออนิยมวิเศษเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูชนิดที่9ค่ะลูกชนิดที่9นะคะปริจฉา ปริจฉาก็คือคำถามนั่นเองปริจฉาวิเศษก็คือคำวิเศษแสดงคำถามหรือแสดงความสงสัยในสิ่งสิ่งนั้นเช่นจะชอบมีคำว่าใด เมื่อไหร่ ไหน อะไรสิ่งใดทำไมอย่างไรเป็นต้นแต่ก็เป็นการถามที่ไม่ต้องการคำตอบเช่นเดียวกันค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะเธอใส่เสื้อของใครอาจจะเป็นการกล่าวทักทายเธอตอบว่าเสื้อของเพื่อน ไปยืมแม่มาใส่ไปยืมพี่สาวมาใส่อาจจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้เป็นการถามออกมาลอยๆที่ไม่ต้องการคำตอบแต่ก็บ่งบอกถึงแสดงคำถามนั่นเอง ตัวอย่างที่2บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ อ๋อ10 ล้าน50 ล้านก็ว่าไปนะคะหรือจะไม่ตอบเลยก็ได้นะคะต่อตัวอย่างต่อไปนะคะคนไหนเป็นแฟนของเธออุ๊ยตายแล้วคนไหนอ่ะมีแฟนหลายคนเอาไม่ใช่มีแฟนหลายคนจะตอบยังไงดีถ้าคนไหนมีแฟนหลายคนก็ไม่ต้องตอบใสๆหน้ายิ้มๆหน่อยก็ได้นะคะถ้ามีแฟนคนเดียวรักเดียวใจเดียวก็ตอบไปเลยชื่อนั้นชื่อนี้นะคะแต่จริงๆปริจฉาวิเศษก็คือเป็นการถามนั่นแหละถามแบบลอยๆถามแบบเป็นการทักทายแต่ ไม่ต้องการคำตอบหรือจะมีคำตอบตอบมาก็ไม่เป็นไรค่ะนี่แหละค่ะคือปริจฉาวิเศษนะคะ ดีใจด้วยมาถึงชนิดสุดท้ายแล้วคือชนิดที่10นะคะของคำวิเศษ ออกเสียงว่าประพันธวิเศษนะคะก็คือคำว่าประพันธ์ก็คือการเชื่อมนั่นเองประพันธวิเศษก็คือคำวิเศษทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนะคะเป็นเชื่อมคำหรือประโยคที่มีความเกี่ยวพันกันเกี่ยวข้องกันมักจะมีคำว่าที่ซึ่งอัน อย่างที่ว่าเพื่อว่าให้คำเหล่านี้ใช้เชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคนะคะให้สมบูรณ์หรือว่าอ่านแล้วไหลลื่นนะคะแล้วก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างนะคะน้องนั่งนิ่งๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแปลว่าต้องมีแขกมาหรือต้องเป็นคนที่น้องเกรงใจนะคะหรือเป็นคุณครูมาเยี่ยมบ้านอาจจะคุณครูดุหน่อยน้องกลัวปกติไม่อยู่นิ่งซุกซนแต่พอมีคนมาเยี่ยมบ้านหรือคนแปลกหน้ามาหรือเป็นแขกของคุณพ่อคุณแม่น้องนั่งนิ่งๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะเอาคำว่าอย่างที่มาเชื่อมประโยคนี้เพื่อให้เข้าใจบริบทในประโยคนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่างที่สองเธอมีความเมตตาอันหาที่สุดมิได้โอ้แม่พระ แม่พระมากลูกเธอมีความเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ใช้คำว่าอันมาเชื่อมในรูปประโยคนี้เพื่อให้มองเห็นภาพชัดเจนเลยว่าโหเธอคนนี้จิตใจสุดยอดเลยมีความเมตตาที่สุดหาที่สุดมิได้คือหาคำมาเปรียบเปรยไม่ได้เลยลูกน่าซาบซึ้งใจมากเลยนะคะนี่คือประพันธวิเศษก็คือทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคมักมีคำว่าที่ซึ่งอันมีคำว่าอย่างมีคำว่าเพื่อว่า มีคำว่าให้มาเชื่อมในรูปประโยคให้รูปประโยคนั้นหรือสภาพแวดล้อมหรือบริบทตรงนั้นนะตอนในรูปประโยคทำให้เราอ่านและเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นมองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับคำวิเศษมี10ชนิดอย่าลืมไปทบทวนกันนะเด็กๆยิ่งทบทวนมากก็ยิ่งจำได้มากขึ้นก็ยิ่งได้ความรู้มากขึ้นก็ยิ่งเก่งขึ้นนะคะ มาต่อค่ะหน้าที่ของคำวิเศษหน้าที่ของคำวิเศษมาดูกันว่าคำวิเศษทำหน้าที่อะไรบ้าง ค่ะหนึ่งนะคะขยายคำนามเพราะคุณครูเคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำอื่นคำอื่นในที่นี้ก็คือคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันเองฉะนั้นหน้าที่ของคำวิเศษอันดับแรกเลยก็คือขยายคำนาม ขยายคำนามนะคะตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนั้นของฉันคำว่าเล่มนั้นนะคะเป็นคำวิเศษทำหน้าที่ขยายหนังสือหนังสือคือคำนามเพราะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะฉะนั้นหนังสือเป็นคำนามคำว่าเล่มนั้นในตัวสีแดงๆนั้นเป็นคำวิเศษไปขยายคำนามคือคำว่าหนังสือนั่นเองตัวอย่างที่สองนะคะมาดูนะคะว่าหน้าที่ของคำวิเศษนะคะคือขยายคำสรรพนามขยายคำสรรพนามค่ะเช่นเธอเองที่เป็นคนเอาไปนะคะคำสรรพนามอะค่ะก็คือเธอเธอสามารถเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คะลูกบุรุษที่1ผู้พูดบุรุษที่2ผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดด้วยบุรุษที่3ผู้กล่าวถึงทบทวนนะนี่ทวนให้นะเธอก็คือบุรุษที่2นะคะเธอเองที่เป็นคนเอาไปคำว่าเองเป็นคำวิเศษนะคะขยายคำว่าเธอเธอเป็นคำสรรพนามดังนั้นหน้าที่ของคำวิเศษขยายคำสรรพนามก็คือเองไปขยายเธอนะคะที่เป็นคำสรรพนามนะคะ มาดูหน้าที่ต่อไปกันนะคะ หน้าที่ที่ 3 ขยายคำกริยา คำกริยาคุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ คำกริยาคือคำที่แสดงอากัปอาการกริยาของคนเรานะคะ มี 4 ชนิดอย่าลืมไปทบทวนนะ มาดูค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษขยายคำกริยา ตัวอย่างเช่น เต่าเดินช้า เต่าเดิน ประธานกริยา เดินยังไงเดินช้า ช้าเป็นคำวิเศษขยายคำว่าเดิน ก็คือขยายคำกริยานั่นเอง หน้าที่ชนิดที่ 4 นะคะ หน้าที่ของคำวิเศษก็คือ ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง แปลว่าวิเศษขยายวิเศษนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ลมพัดแรงมาก ลมประธานเป็นคำนาม พัดกริยา พัดยังไง พัดแบบรุนแรง แรงในที่นี้คือคำวิเศษ พัดแรงยังไง พัดแรงมาก แปลว่าพายุนี่มารุนแรงมาก ทั้งลมฟ้าผ่าเปี้ยงป้างนะคะ คำว่ามากเป็นคำวิเศษไปขยายแรงที่อยู่ข้างหน้าคำว่ามาก แรงก็เป็นคำวิเศษเช่นกัน ดังนั้นในที่นี้มากคือคำวิเศษขยายคำวิเศษด้วยกันนะคะ นี่คือหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ของคำวิเศษนะคะลูก สำหรับหน้าที่ของคำวิเศษนะคะ มีอยู่ 4 ข้อค่ะ คือขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา และขยายคำวิเศษด้วยกันเอง ต่อไปเรามาดูข้อสังเกตค่ะลูก เรามาดูข้อสังเกตกันนะคะว่าคำวิเศษมีข้อสังเกตอย่างไรบ้าง เรามาดูนะคะว่าข้อสังเกตระหว่างคำบุพบทและสถานวิเศษ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ครูจะสอนคำบุพบทค่ะ นักเรียนมาดูความต่างก่อนนะคะว่าระหว่างบุพบทและสถานวิเศษแตกต่างกันอย่างไรนะคะคำบุพบทจะอยู่หน้าคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษหรือประโยคอยู่ข้างหน้านะคะลูก แต่สถานวิเศษมักจะอยู่ข้างหลังคำนามคำสรรพนาม กริยา หรือวิเศษทำหน้าที่ขยายคำที่อยู่ข้างหน้า บุพบทจะอยู่ข้างหน้า แต่สถานวิเศษจะอยู่ข้างหลัง ตัวอย่างเช่นคำว่าบน มาดูคำว่าบนนะคะเขาบอกบุพบทอยู่ข้างหน้าคำนาม แต่สถานวิเศษอยู่ข้างหลังคำนาม เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ หนังสืออยู่บนหิ้ง หนังสืออยู่บนหิ้ง บนในที่นี้อยู่ข้างหน้าคำนามใช่ไหมคะ อยู่ข้างหน้าคำว่าหิ้ง เห็นไหมคะ หิ้งคือหิ้งพระอะลูก ใครนึกภาพไม่ออกก็พยายามนึกภาพลูก ที่บ้านมีพระไหม หิ้งพระที่เราวางไว้สูงๆ แล้วก็ มีพระพุทธรูป มีแจกันใส่ดอกไม้ธูปเทียนอะไรกราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าหิ้งพระ นักเรียนดูคำว่าบน อยู่ข้างหน้าคำว่าหิ้ง หิ้งเป็นคำนามนะคะ เป็นสิ่งของชนิดหนึ่ง ตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าคำบุพบท เพราะอยู่หน้าคำนาม ตัวอย่างที่สอง หนังสือเล่มนั้นอยู่ชั้นบน หนังสือเล่มนั้นอยู่ชั้นบน นักเรียนรู้จักชั้นวางของนะลูกเนาะ ฉะนั้นคำว่าบนอยู่ท้ายประโยคเลย อยู่ข้างหลังคำว่าชั้น ชั้นคือชั้นวางของเป็นคำนาม บนอยู่ข้างหลังคำว่าชั้น อยู่หลังคำนามจัดเป็นสถานวิเศษ แต่ถ้าบนอยู่หน้าคำนามจัดเป็นบุพบทนะคะลูก นี่คือข้อสังเกตค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อสังเกตต่อไปนะคะ เกี่ยวกับประพันธสรรพนาม คำสรรพนามคุณครูสอนไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วนะคะคำสรรพนามนะคะ ประพันธสรรพนามก็คือคำเชื่อมเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับประพันธวิเศษ เพียงแต่แยกเป็นคำสรรพนามกับคำวิเศษเท่านั้นเอง เรามาดูความแตกต่างนะคะ ถ้าเป็นประพันธสรรพนาม จะต้องติดอยู่กับคำนามหรือคำสรรพนามเลยค่ะ อยู่ติดกันเลย แต่ถ้าเป็นประพันธวิเศษจะไปอยู่ติดกับคำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำว่าที่ค่ะ ผู้ชายที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นลุงฉัน ดูคำสีแดงคำว่าที่เห็นไหมคะ ที่อยู่ติดกับผู้ชายนะคะ อยู่ติดกับผู้ชายอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ อยู่ติดกับผู้ชาย ก็คืออยู่ติดกับคำนาม นั้นจัดเป็นประพันธสรรพนามค่ะ ดูตัวอย่างที่สองนะคะ ผู้ชายผอมๆที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นลุงฉันนะคะผอมๆนะคะ รูปร่างผอมนะคะคำกริยานะคะ ที่นอนอยู่ตรงนั้น ที่ตัวนี้นะคะ ติดกับคำกริยาจัดเป็นประพันธวิเศษทันทีค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อสังเกตถัดไปนะคะ ระหว่างอนิยมสรรพนามและอนิยมวิเศษคำว่าอนิยมะนะคะ ก็คือไม่ชี้เฉพาะไม่ได้เจาะจงนะคะ พูดกล่าวภาพรวมๆนะคะ ทั่วๆไป อนิยมสรรพนามและอนิยมวิเศษแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูกันนะคะ อนิยมสรรพนามเป็นสรรพนามใช้แทนนามที่กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบ มักจะทำหน้าที่ในประโยคคือมักจะเป็นประธานนะคะ ส่วนอนิยมวิเศษมักจะอยู่หลังคำนามอนิยมวิเศษจะอยู่ข้างหลังคำนาม ข้างหลังคำสรรพนาม ข้างหลังคำกริยา หรือข้างหลังคำวิเศษด้วยการทำหน้าที่ขยายคำที่อยู่ข้างหน้า เพราะว่าเขาจะอยู่ข้างหลังไงคะลูก อนิยมวิเศษจะอยู่ข้างหลัง ก็ไปขยายคำข้างหน้าตัวเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำว่าใด คำว่าใดนะคะ ปัญหาใดๆล้วนมีทางแก้ นักเรียนดูค่ะ ปัญหาใดๆนะคะคำว่าใดๆนะคะ อยู่หลังคำนามนะคะ อยู่หลังคำว่าปัญหานะคะ อยู่ข้างหลังจัดเป็นอนิยมวิเศษค่ะ เพราะไปขยายคำข้างหน้านะคะ ส่วนตัวอย่างที่สองใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ใดๆอยู่ข้างหน้าประโยค เป็นประธานของประโยคนะคะ อยู่ข้างหน้าประโยคเป็นประธานของประโยคจัดเป็นอนิยมสรรพนามค่ะ นี่แหละค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างอนิยมสรรพนามและอนิยมวิเศษค่ะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะลูก ทบทวนบ่อยๆนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำวิเศษนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะคำวิเศษนะคะก็คือคำที่ขยายคำอื่นคำอื่นก็คือ คำวิเศษสามารถขยายคำนามคำกริยานะคะคำสรรพนาม และคำวิเศษด้วยกันเองค่ะคำวิเศษแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ชนิดนะคะ 1 ก็คือลักษณะวิเศษ บอกลักษณะบอกขนาดบอกสีบอกกลิ่นนะคะ 2 กาลวิเศษก็คือบอกเวลานะคะ อดีตปัจจุบันนะคะ 3 สถานวิเศษก็คือบอกสถานที่นะคะ ใกล้ไกลอยู่บนอยู่ข้างล่างนะคะ 4 นะคะ ประมาณวิเศษก็คือบอกปริมาณบอกจำนวนนะคะ 5 ประติเศษวิเศษก็คือบอกปฏิเสธไปหรือไม่ยอมรับมักมีคำว่าไม่ไม่ได้นะคะ ชนิดที่ 6 ประติชญาวิเศษนะคะ ประติชญาวิเศษก็คือแสดงการขานรับการกล่าวขานรับหรือการโต้ตอบนะคะ 7 นะคะ นิยมสรรพนามคือโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นิยมวิเศษนะคะ นิยมวิเศษค่ะ นิยมวิเศษก็คือบอกชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ และชนิดที่ 8 นะคะอนิยมวิเศษก็คือไม่ชี้เฉพาะค่ะ เป็นคำวิเศษแสดงความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง 9 นะคะ ปริจฉาวิเศษนะคะ เป็นการถาม เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบค่ะ และ 10 ประพันธวิเศษก็คือการเชื่อมคำเชื่อมประโยคนั่นเองค่ะ และอย่าลืมหน้าที่ของคำวิเศษมี 4 อย่างด้วยกันทำหน้าที่ขยายคำนาม ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษ และทำหน้าที่ขยายคำอะไรคะคำกริยานะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูโฉมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย